สบายดีสบายดียามเช้าพี่น้องจ๋าพบพ้อกับบ่าวหมีพี่น้อง ตื่นขึ้นมา อากาศหนาวอากาศเย็นอีกแล้วลมแฮงแฮงมื้อนี้รู้สึกว่าสิหนาวขึ้นมาอีกรอบเนาะมื้อสองมื้อที่ผ่านมานี่ก็เริ่มเซาหนาวก็บ่ค่อยลมปานใดมื้อนี้เพราะว่าลมแฮงอีกแล้วจักผู้ใดไปไสเบิดพี่น้องบ่เห็นเห็นแต่ยายบุญอยู่เรือนผู้เดียวรถก็บ่เห็นจักเขาเจ้าไปไสเบิด ตื่นมาก็เฮ็ดเวียกไผเฮ็ดเวียกมันพี่น้อง งานไผงานมัน ลุงเลินก็บ่เห็นเด้อมื้อนี้เพิ่นแล้วแล้วเนาะแท็งน้ำเพิ่นก็แล้วแล้วแล้วจักเพิ่นไปทางใดเห็นแต่ยายมา ยายรวยก็บ่เห็นออกมามื้อนี้สงสัยเพิ่นขายของอยู่บ้านได้ข่าวว่าสาวหลอยเพิ่นเปิดร้านขายตำขายของหลายอย่าง ขายก็ดีอยู่ดอกพี่น้องเนาะดีกว่าอยู่ซื่อๆนี่อีกอย่างผักของเฮาก็มีสิขายหยังล่ะประเภทตำบ่นี่ผักบุ้งก็มีผักกาดก็มีคะน้าก็มีสมควรจะเปิดร้านอาหารตามสั่งนี่ผักบุ้งหว่านใหม่กำลังใหญ่เนาะผักชีลาวผักกาดลมหนาวอีกแล้วแตงโมเพิ่นก็หั้งกะตอนเด็ดยอดให้มันแตกง่าแตกกิ่งลุงเลินไปไสมื้อนี้คือบ่เห็นอืมเพิ่นเข้าไปทำงานบ้านพี่น้องทำงานอยู่บ้านไปทำร้านให้สาวแสงกะหล่ำ
ดูร้านใหม่แล้ว
สงสัยเขาพากันเมือบ้านเบิดจั่งบ่เห็นไผ แท่งน้ำนี่แล้วแล้วแม่นบ่ เพิ่นปลูกกะหล่ำพี่น้อง กะหล่ำ มักอื้อยายรวยก็งามเด้นี่ กำลังสิลามเครือ อืม สารพัดปลูก บักถั่วมักแตงข้าวโพด เปิดน้ำใส่แล้วบ่นี่นะ เต็มแท่งแล้ว หังก็เปิดมื้อเช้า เปิดใส่แท่งแล้วพี่น้อง บัดนี้ไผอยากใส่ก็ใส่ สบาย แท่งเพิ่นก็สาบแล้วแล้ว สาบทั้งนอกทั้งใน คือสูงแท้สิเดี๋ยวสิพาขึ้นเบิ่งท่านผู้ชม เนี่ย ก็ยกแท่งสูงแบบนี้ขึ้นไปเนาะ แต่ว่าในสระนี่ก็ต่อท่อมาพี่ เพราะว่าในสระนั้นมันเริ่มเต็มแล้ว ก็เลยใส่แท่ง พอใส่แท่งแล้วก็สบายเนาะนี่ เวลาสิใส่น้ำหดผักก็เปิดเอาในนี่แหละ เดี๋ยวสิใส่เป็นอันนั้นเนาะ ใส่หลายฝั่ง เดี๋ยวสิพาขึ้นไปดูน้ำ หังกับ อุ้ย โอ้ย หังกับเปิดมื้อเช้านี่คือมันสิเต็มแล้ว ท่านผู้ชม นี่ น้ำไหลแห้งบ่ นี่ ต่อมานี่ สิเต็มแล้วหังก็เปิดมื้อเช้า เพราะว่าน้ำมันสิเริ่มไหลช่วง ช่วงเจ็ดโมงกว่าหรือแปดโมงนี่ล่ะเนาะ อันนี้ยังพันแดดแห้งปานใดเด้ ไหลแห้งส่ำนี่ สิเต็มแล้ว เอ้า ฮะ เออ เดี๋ยวมันเต็มก่อน ระวังมันล้นเด้อ มันล้นมันสิท่วมมัน ท่วมผัก เป็นตาอยากลงมาอาบพี่น้อง น้ำคือสิเย็นคักเนาะ น้ำจากพื้น นี่ เดี๋ยวมันเต็มก็สิเท อ่า ปล่อยออกพุ่นละ ปล่อยออกสระพุ่น ตัวนั้นก็สิต่อใส่ตัวลุ่ม อันนี้มันสิแห้งช่วงประมาณ สิบเอ็ดโมงแห้งก็แห้งกว่านี้ แบบไหลทนๆเลยเนาะ น้ำจะเต็มแล้ว แท่งน้ำ สบายพี่น้องมีน้ำใช้ ยามนาก็บ่ต้องยุ่งยากเนาะ เวลาสิตกกาดำนาก็ปล่อยลงให้นาโลด เพราะว่ากลางคืนมันก็หยุดไหล แต่พอช่วงเช้ามาช่วงกำลังสายๆแดดออกมันก็ไหลเนาะ ยามมื้อแลงก็ประมาณสี่โมงครึ่ง ใกล้สิห้าโมงนี่ มันก็เริ่มหยุดไหล นี่แหละ ถ้ามันเต็มแท่งก็ปล่อยนั่นนี่ ออกไปอันนั้นเนาะ นี่ อันนี้ก็สิเปิดใช้นั่นนี่เนาะ มักถั่วมักแตง ข้าวโพด เดี๋ยวมันเต็มก็สิเปิด เปิดลงสระ เพราะว่าสระมันใกล้สิเต็มแล้ว โซลาร์เซลล์สามแผ่น น้ำไหลแห้งอยู่เด้ จักหน่อยจั่งสิเข้าบ้านพี่น้อง บ่าวหมีก็ยังบ่ได้มีเวลามาเบิ่ง สาวแสงเนาะ เพิ่นย้ายร้านลงไปหาอันบ้านคุณยาย มักถั่วมักแตง ใส่ข้างแล้ว ออกหมากเบิดแล้วเด้ หมากมันออกเบิดแล้ว กำลังขึ้นข้าง ใหญ่ไวพี่น้องปลูกแค่เดือนเดียว เดือนกว่าๆก็ได้เก็บหมากเก็บผลแล้ว แป๊บเดียว แต่ว่าผักแบบเขาเจ้าเก็บกินอยู่เสมอเนาะ บรรยากาศ ลมหนาวอีกแล้ว
วานนี่ฮ้อนฮ้อนแต่แล้วทำมาก
เมื่อวานนี่มันเริ่มร้อน มามื้อนี้หนาวอีก
เพราะว่าลมหนาว
มัน ข้าวโพด แต่ว่าปีนี้บ่ปลูกมันหลาย สี่ สี่แถวห้าแถวเนาะ สี่คู่ห้าคู่ ปีที่แล้วปลูกเบิดไร่ ปลูกพอได้กินเนาะ อันนี้เพิ่นปล่อยน้ำใส่ร่องมันข้าวโพด ก็บ่ค่อยได้รดดอก อาทิตย์หนึ่งปล่อยน้ำใส่เทื่อหนึ่ง ปลูกหมดทุกอย่าง อันนี้ก็มัน อันนี้เป็นถั่วดินเด้นี่ แตงโมเพิ่นหั้นก็ตอนยอดมันเนาะ ตอนยอดให้มันแตก กำลังลามเครือ ท่านผู้ชม เดี๋ยวสิพาออกไปดูด้านนอก อันนี้เป็นข้าวโพดยายมาเด้ เพิ่นมาปลูกใส่นี่ ไร่หนึ่งสองไร่ แต่ว่าฝั่งนอกใส่อันลวดไฟเอาเนาะ นี่ข้าวโพดยายมาพุ่น อยู่บ้านเพิ่นก็ปลูก อยู่นี่ก็ปลูกใหญ่แล้ว แต่ว่าลมพัดมามันเริ่มหงอยเบิดแล้ว ลมแฮง อันแต่ว่าแถวนี้ลงไปน่ะเป็นแตงโมหมด กำลังลามเครือ อืม เขาเจ้าตอนยอดมันหักยอดมัน ให้มันแตก เดี๋ยวรอลุ้นปีนี้เนาะ คันว่าได้ผลผลิตดีปีหน้าก็สิวางแผนใหม่ อาจสิปลูกหลายกว่าเก่า เริ่มแล้ว แต่ว่าแตงโมก็บ่โดนเด้พี่น้อง สามเดือนน่ะเก็บผลผลิต ใหญ่เบิดแล้ว แตงโมพันหลุม หดซุมื้อ ส่วนใหญ่เขาเจ้าหดยามมื้อเช้าเนาะ แตงโม เริ่มใหญ่แล้ว ปีนี้ปลูกส่ำนี้ ถ้าได้ผลผลิตดีปีหน้าอาจสิปลูกหลายกว่าเก่าเนาะ ลามเครือแล้ว เขาเจ้าหั้นก็ตอนยอดมื้อวานนี่ แต่ว่าสิปลูกสองรอบเด้พี่น้อง เดี๋ยวเก็บอ่าผลผลิตแตงโมแล้วก็สิลงข้าวโพดต่อเนาะ ลงหลุมเก่ามันนี่ล่ะ ปลูกสองรอบพอดี เก็บเกี่ยวข้าวโพดแล้วก็ลงนาอีกรอบหนึ่ง อืม พูน ปลูกฮอดสวนพู้น พี่น้องจ๋าเดี๋ยวมาวันนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศ ไว้เพียงเท่านี้พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจเนาะ ไปแล้วพี่น้องสบายดี หนาวอีกแล้ว หนาวอีกแล้ว